ออกตรวจเยี่ยมเยียนครัวเรือนยากจนค่ะ วันที่ 12 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมา นายกองโทสมศักดิ์แย้มพันนุ้ยนายอำเภอชะอำ ในฐานะประธานคณะกรรมการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอชะอำ พร้อมด้วยนายอุดมวงศ์วาทินรองนายกเทศมนตรีตำบลนายาง พร้อมทีมปฏิบัติการขจัดความยากจนตำบลนายาง เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชะอำ ผู้ใหญ่บ้านร่วมลงพื้นที่หมู่บ้านโคกเศรษฐี หมู่บ้านบ้านดอนตำบลนายาง หมู่บ้านดอนขุนห้วย หมู่บ้านร่องระกำตำบลดอนขุนห้วย และหมู่บ้านหุบกระพงตำบลเขาใหญ่ ออกตรวจเยี่ยมเยียนครัวเรือนยากจนตามระบบ TP-MAP อำเภอชะอำ ปฏิบัติการ4ท ปรับทัศนคติ ค้นหาทักษะและทรัพยากรของครัวเรือน ร่วมกันกำหนดทางออกในการแก้ไขปัญหาความยากจน ตามระบบ TP-MAP พร้อมสัมภาษณ์ครัวเรือนตามแนวทางปฏิบัติการ4ท พร้อมนำถุงยังชีพไปมอบให้ครอบครัวยากจนจำนวน 22 ครัวเรือน เพื่อขจัดความยากจนอย่างยั่งยืน โดยการบูรณาการความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ครัวเรือนเป้าหมายได้รับความช่วยเหลือตามสภาพปัญหาในมิติต่างๆ สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง โดยใช้หลัก4ทคือ ทัศนคติต่อชีวิตต่อการทำงานต่อสภาพปัญหา ทักษะฝีมือทักษะอาชีพ ทุนในครอบครัวทุนชุมชน การหาทางออกโดยให้ทีมพี่เลี้ยงติดตามดูแลอย่างใกล้ชิดและบันทึกล็อกบุ๊กทุกครั้งที่มีหน่วยงานให้ความช่วยเหลือ พร้อมทั้งกำหนดเป้าหมายการขับเคลื่อนงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 3 เป้าหมาย ได้แก่การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การพัฒนาคุณภาพชีวิต การพัฒนาคุณภาพสังคมต่อไป